พี่ๆโรงพิมพ์โรง packaging เคยไหมครับ โดนตีกลับงานทั้งล็อตเพราะสีไม่ตรง บางทีสีเพี้ยนไปแค่นิดเดียวเนี่ยทำให้เราต้องพิมพ์งานใหม่ ทั้งเสียหมึก เสียกระดาษ เสียเวลา แล้วก็เสียความไว้วางใจจากลูกค้าด้วย แต่ถ้าเรามีเครื่องวัดสีจาก TECHKON นะครับผม ทุกอย่างจะง่ายขึ้นมาก ทั้งมีความแม่นยำฟังก์ชันครบครัน เพียงแค่เล็งแล้วคลิกเนี่ย เราใช้วัดได้ทั้ง Density LAB แล้วก็ Delta E และฟังก์ชันอื่น ๆ อีกมากมาย มีมาตรฐานครบพร้อมทั้ง ISO G7 รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการดูแลเนี่ยครับ ต่ำกว่ายี่ห้ออื่น ๆ ทำให้ดูแลรักษา สบายใจ เป็นมิตรกับโรงพิมพ์ ไม่ต้องเดาสีต่อไป ไม่ต้องกังวลว่างานจะเพี้ยน เพราะความแม่นยำของสีเนี่ยคือความสำเร็จของโรงพิมพ์ครับ นัดสาธิตกับเราดูหน้างานได้เลยที่ Line ID ธีรพัฒน์ศรีนะครับ หรือเบอร์โทร 0924445494 ครับผม